ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยูนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้มาดามยูให้เด่นที่ 8 และ 5 นะคะ ลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด 8 และ 5 ค่ะ ชุด 2 ตัว 82 83 86 50 54 59 ลาวพัฒนาวันนี้เน้นที่ 82 และ 54 นะคะ แล้วก็ชุด 3 ตัววันนี้ค่ะ 085 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ฉบับนี้จะเป็นเลขกำลังวันประจำวันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ มาดามยูให้เด่นที่ 10 และชุด 3 ตัว 650 แนวทางโดยมาดามยูนะคะ วันนี้ก็มารอลุ้นกันนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยูค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ